สวัสดีครับ วันนี้พบกับรถเข้าใหม่นะครับ ที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้มีรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งผ่อน แปดพัน มานำเสนอนะครับ ก่อนจะไปชมรถกันนะครับ ฝากที่ตั้งร้านกันก่อนเลย ร้านของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนเลียบวารีนะครับ อยู่ระหว่างซอยเลียบวารี สามสิบ กับซอยเลียบวารี สามสิบสอง นะครับ อยู่ห่างจากสำนักงานเขตหนองจอกประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรเท่านั้นเอง มาไม่ถูกนะครับ ติดต่อมาที่ช่องทางด้านล่างได้เลย ไม่ว่าจะเป็นที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 หก นะครับ หรือจะเป็นที่ ไลน์ Official นะครับ ที่ แอท แอล ดี ซี เอ อาร์ นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถสีดำสวยๆเลยนะครับ เป็น TOYOTA FORTUNER นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด นะครับ คันนี้เป็นตัว V ด้วยนะฮะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินไม่เคยติดแก๊สนะครับ สวยๆเลยนะฮะ ไฟแจ่มๆติดครบทุกดวงนะครับผมใบหน้าตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นโฉมแชมป์นะครับผม ปี สองพันสิบสาม นะครับผมสวยๆแบบนี้เอาไปเลย กระจังหน้าโครเมียมนะครับ โลโก้สีโครเมียมสวยๆแบบนี้ไปเลยนะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ไฟหรี่ไฟเลี้ยว มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ สภาพสีสวยๆเดิมๆ บอดี้โคตรใหม่เลยนะฮะ ล้อคันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าได้เป็นล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์ toyota เลยนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นในส่วนของขอบ สิบเจ็ด นะ ยางปีล่าสุดเลย ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เปลี่ยนมาให้ใหม่คุณลูกค้าเลยนะครับ สี่วงสี่เส้น ในส่วนของตัวบันไดทางขึ้นตัวนี้ก็มีมาให้นะ ไฟเลี้ยวที่กระจกติดครบนะครับ คิ้วกันศาสตร์ก็จัดมาให้ด้วยนะ แหลกหลังคา มีมาให้ครบนะครับผม แหลกหลังคามีให้ทำไม ดูเลยฮะ มันก็สวย มันก็เท่ และมีประโยชน์ด้วยนะ ประโยชน์ของเขาก็คือสามารถเอาสัมภาระนะครับ วางข้างบนได้ เคยเห็นไหม เรือคายัก หรือจะเป็นจักรยาน หรือจะเป็นกระเป๋าเดินทางนะครับ ใส่ไว้ด้านบนนะครับ เอาผ้าใบคลุม แล้วก็เอาเชือกรัด สามารถขนของไปแคมปิ้งเที่ยวกับครอบครัวได้เลยนะครับผม นี่เบ้ามือจับตัวนี้แต่งมาให้นะ เป็นลายเคฟลาคาร์บอนนะครับผม ป้องกันในส่วนของเล็บเราเนี่ย จะไปขูดโดนสีตัวรถ มือจับเป็นสีโครเมียม กระจก ไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะ ติดฟิล์มใหม่ครบทุกบานเลยนะครับผม สวยงามมากๆ ใครที่อยากได้รถครอบครัวผ่อน แปดพัน มาได้เลยที่นี่ อ่ะเดี๋ยวไปดูส่วนของด้านในกัน ด้านในนะครับ เป็นด้านในสีครีมนะครับผม ระบบกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเลย แต่จะมีตรงบานคนขับนะครับ ที่จะเป็นออโต้ เซ็นทรัลล็อก มีครบหมด นี่ปรับพับไฟฟ้านะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องไฟ นี่ไฟตัดหมอกนะครับผม มีให้ครบ กุญแจเป็นระบบรีโมท พวงมาลัย multifunction นะครับผม เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดได้หมดเลยนะ แอร์เป็นระบบออโต้ จอหน้านะครับ ก็จะเป็น touch screen นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ฟังได้หมดเลยนะฮะ คันนี้เกียร์ออโต้นะครับผม สามารถขับได้หมดเลย เบรกมือใช้งานได้ปกติ อ่าเดี๋ยวมาดูในส่วนของเบาะคนขับ เบาะคนขับตรงนี้นะครับ ต้องบอกกันเลยว่า ปรับไฟฟ้าครับผม สำหรับ Fortuner สองพันสิบสาม คันนี้นะ ไม่ไม่เยอะเลยนะ ถ้าเปรียบเทียบนะครับ รถ สิบสาม ก็มา สิบเอ็ด ปี ไม่เพียงแสนเก้าเท่านั้นเอง ลูกค้า ใช้หนึ่งใช้ปีหนึ่งก็ประมาณ หมื่นกว่าๆเกือบเกือบสองหมื่นนะครับผม แอร์ออโต้เย็นมาก วิทยุใช้งานได้ปกตินี่ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multi นะ สามารถปรับได้หมดเลย อ่าเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ รับสายวางสายได้หมด เปลี่ยนโหมดได้หมดเลยนะครับผม มีช่องเก็บของมาให้ด้วยเล็กๆน้อยๆตรงกลาง ก็ถือว่าเป็นรถที่อเนกประสงค์พอสมควรนะครับผม เหมาะสำหรับทุกครอบครัวเลย แอร์สี่ช่อง ตรงฝั่งคนนั่งสองช่อง ฝั่งคนขับสองช่องนะครับ แอร์แบ็กคันนี้ก็จะมีมาให้ด้วย ความปลอดภัยระบบความปลอดภัยดีเยี่ยม ช่วงล่างโคตรตึบเลยนะครับผม อ่ะ ในส่วนของตรงนี้ ที่ใส่แว่นมีมาให้นะครับผม ไฟตัวรถติดครบหมด นะฮะ สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมนี่ที่บังแดดสวยๆนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเบาะ ของผู้โดยสารกัน เบาะของผู้โดยสารนะครับ จะเหมือนกันเลย นี่ เป็นเบาะหนังนะครับ สีครีมหรือสีเบจนั่นเองนะ มีที่ วางแขนมาให้ด้วยนะครับผม สามารถปรับได้นะ สวยงามจริงๆนะครับ เบาะ ของเรา รถสวยๆแบบนี้ และแอร์นะครับ ตรงทุกจุดเลยนะ สามารถปรับตรงนี้ได้เลยครับ แอร์ตรงแอร์เย็นด้วย สวยงามจริงๆ ไม่มีที่ติ คันนี้ไม่มีที่ติเลย ให้ดูกระดูกงูเมนอาร์ก็ได้ ความเดิมขออนุญาตแกะนะครับ นี่ เดิมๆครับผม รูสวยกลมครบหมดเลยนะ ใครที่อยากได้รถนะครับครอบครัวผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาไม่ถึง ห้าแสน เป็น Fortuner คันนี้ สองจุดเจ็ด นะครับ เป็นตัว V ใครที่สนใจนะครับ บอกเลยว่ารถสวยคุณภาพดีนะครับ ผมไม่ต้องห่วงกังวลเลย เรามีบริษัทกลางนะครับ มาตรวจสอบคุณภาพรถยนต์มือสองมากถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดเลย ตรวจสอบตรงไหนบ้าง โครงสร้างนะครับ รอบคัน ไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเบาะ ห้องโดยสาร ห้องเครื่อง มีกล้องมองหลังมาให้ด้วย กล้องถอย นี่ครับสวยๆนะฮะ นี่นะครับผม Fortuner นะครับ โลโก้สีโครเมียม ไฟนะครับ เป็นไฟแยกส่วน สำหรับไฟฉุกเฉินแล้วก็ไฟท้ายครับผม แยกส่วนมาเป็นแบบนี้เลย อ่า นี่แยกส่วนยังไงเนี่ยเห็นไหมแยกส่วนตรงฝากระโปรง ฝากระโปรงหลังกับตัวรถ เดิมๆนะครับ โช้คโคตรนิ่งเลย น็อตไม่มีการขยับ สวยงามจริงๆ อ่า ในส่วนของเบาะแถวหลัง ถ้าคุณลูกค้าไม่ใช้ สามารถทำไงได้บ้าง นี่ เราสามารถเก็บพับได้นะครับผม พับแล้วก็แขวนไปเลย เดี๋ยวน้องเก่งแขวนให้ดู นี่ครับผม เพิ่มพื้นที่วางของได้อีกนะครับผม ถ้าวางของไม่พอก็อย่างที่ว่าเลยว่ามีแหลกหลังคาสามารถวางของแล้วก็มัดได้อีกนะครับผม รถสวยๆนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ เลย เป็นเครื่องยนต์เบนซิน ไม่เคยติดแก๊สแต่อย่างใด สวยๆคุณภาพดีที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับผม รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งผ่อน แปดพัน เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคันนี้นะครับ รถ Toyota Fortuner นะครับ รถครอบครัวเป็นรถเจ็ดที่นั่งผ่อน แปดพัน ตลอดอายุสัญญา ใครที่อยากได้รถคันนี้ไปใช้นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด วี นะครับ คันนี้ราคานำเสนออยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่เดือนละ แปดพัน ตลอดอายุสัญญา ใครที่สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดรถคันใหม่ที่จะมาแนะนำและรีวิวให้ดูนะครับสำหรับวันนี้น้องเก่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พร้อมกับคันนี้เลย Toyota Fortuner สองจุดเจ็ด วี เบนซินไม่เคยติดแก๊สปี สองพันสิบสาม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ